Skill issue อ่ะอันนี้ผมบอกเลย skill issue issue แบบจริงๆอ่ะ issue แบบ issue เหี้ยเลยอ่ะ ฮินาตะครับมาล้าง stun ฮะ มันมี stun ด้วยเหรอ What Wait what มี stun ด้วยเหรอเนี่ย เอา แล้วมึงลงโหมดนั้นอย่างไวเลย คือเราวางแค่4ตัวไหมครับค่อยวางตัวนี้5ทีหลัง น่าจะแบบนั้นเนาะ น่าสนใจใช่อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ ปกติผมไม่ได้ดู stream คาเรเดียว อะไรวะ ต้องอัพ2ขั้นวะเนี่ย <coughs> เฮ้ยดองไปก่อนดองรีโลไปก่อนเออดองไปก่อน เดี๋ยวสุ่มให้เดี๋ยวสุ่มให้ ดองไปก่อนดองไปก่อน โอ้โห นั่นสุ่มเลยดีกว่า ทำตามในคลิปไหมพี่ตอนผมทำวงเป๊ะๆเดี๋ยวผมต้องมานั่งดูอ่ะดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอลองเล่นก่อนผมอยากเล่นบ้างอ่ะ <laughs> พอดีผมซื้อมาที่พี่นาไม่ทันอ้าว เน็ตหมดตอนลงจะบ้าอ้าวเรียบร้อย โอ้ เมื่อกี้เกาะมันไม่ลดนะเนี่ยอยากมีส่วนร่วมไงอ๋อไม่เป็นไรก็พูดคุยได้ ถ้าส่วนร่วมรีโลนี่คือตอนนี้ผมไม่ได้รับตอนนี้มันจริงมัน ตอนนี้ gaming gear พี่ใช้อะไรบ้าง หูฟัง iPhone เมาส์กากๆแต่คุณภาพไม่กาก แค่นั้นเองอ่ะคีย์บอร์ด custom Booting ไหมใช่ booting โอ้มันต้องเร่งมากเลยนะอ่ะเร่งก็เร่ง ตานี้มาดีนี่ดีเหรอ ผมไม่ดูไม่รู้อ่ะมันคือมาดีใช่ไหม ตัวแรกเหรอ มันเรียกการันตีบอสนะ เบต้า4ตัวก็ได้นี่ไง มันแอบอยู่ ทำไมพี่ใช้คิรัวด้วยครับมันจะได้ตัดเกาะครับ คิรัวเป็นตัวละครที่ถูกมันตัดเกาะไป ตอนนี้ไม่รับแล้วครับไม่รับสุ่มเจอกันวันหน้า วันหน้านี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยไม่รู้ว่า stream ไว้นี่เมื่อไหร่ พารากอน30จะติดบอร์ดไปเนาะพารากอนมันในนี่นี่ พารากอนมันเท่าไหร่ Anime Vanguards แต่โทจิก็ตัดก่อนเหมือนกันไหมพี่มันไม่ทันครับมันได้นี่ด้วยนะ มันได้ stun ด้วยครับไม่ใช่แค่ตัดอย่างเดียว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะสบายๆมันต้อง timing ด้วยอ่ะ สวัสดีครับ The Fox โอ้ไปไหนมาวะ แต่ท้ายตัวละครจะเลยจะมีโอกาสตามมาไหมครับไม่ครับ ไปนั่งดูวิดีโอผมได้นะมีสอนอยู่ ตัวแต่ตัวละครตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ Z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  คามิ อีโวไม่มี อีโวแซดไม่มีคามิครับลงกี่โมงไม่รู้ครับยังไม่รู้ว่าลงกี่โมง ยังไม่ลง stream ครับยังไม่มียังคิดว่ายัง น้องบอกว่าต้องยืดด้วย อยู่ยาวๆนะพี่พรุ่งนี้ไม่ stream อ่ะก็ยาวอยู่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอ้าว อ๋อ จำนวนคนดูเริ่มลดลงน้อยลงเรื่อยๆน่าจะไปนอนกันหมดแล้วจะได้ไหมนะ อ๋อขอบคุณผู้สมัครสมาชิกครับผม PRX Never Rate Thank you thank you thank you welcome welcome ขอบคุณมากครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV ปกติพี่นอนเช้าเหรอครับนอนเช้าไหมก็เช้าแหละครับ ช่วงนี้นอนเช้าตื่นเย็นเดี๋ยวจะสลับเวลาช่วงเกมอัปเดตนั่นแหละก็มาปกติ ต้องลุกมาเปิดคอมเลยเหรอวะโหยเอาเด็กนี่มันเอาเยอะนี่ ต้องลองทรงจินวูคลิแล้วพี่โอ้โห เออว่ะ เออว่ะ มันได้เท่าไหร่ตอนนี้นี่ ตอนเวฟ10ตอน10นาทีมันได้เท่าไหร่10 20กว่า38ตอน10นาที7นาที7นาที3 7นาทีครึ่งเท่าไหร่7นาที33 7นาที7นาที6ผมได้113เฮ้ยผมเร็วกว่านะ ผมเร็วกว่านิดหนึ่งนะ นั่นไม่อัพตัว ลืม ได้ลุ้นได้ลุ้น ถ้าเร็วกว่านี้ก็สบายอยู่ อยากติดบอร์ดเหรอครับใช่ คิดว่าอัพวันไหนไม่รู้ครับเดาไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าอัปเดตมันจะมีประกาศมาก่อน แต่นี่มันไม่อัปเดต มีลุ้นอยู่เหรอ มีลุ้นอยู่ใช่ไหม5 นาที ผมได้อัพ5 นาทีครึ่งได้148 5 นาทีครึ่ง118อุ้ย โอ้ไอ้เหี้ย มันเหลื่อมนิดเดียวเองเลยนะเนี่ย
ダーリン、おはよう。
ขอดวงแหน่ครับ
มันจะไม่ทันเพราะว่ากูไปดูเขาเนี่ยขอบคุณด้วยนะครับผมเตะเกียว10 บาทนะครับผมขอดวงครับโอ้โหวันนี้ไม่มีดวงเลยจริง วันนี้ไม่มีดวงเลยผมพูดจริง ที่หนึ่งก็ต้องมานั่งหาวิธีหนีคนที่จะแซงอีก เสียเวลาไปนิดนึงไม่เป็นไรเล่นใหม่ มัวจะไปดูเขา3 นาที 50เกือบ200 3 นาที 50โอเค น่าจะอัพตันหมดแล้ว ปุ๊บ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 โอเค3 นาที 50อุ้ย เหลื่อมนะเนี่ย แล้วนั่นอะไรอ่ะ ลุ้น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  <laughs> ได้บอกว่าแชท2 นาที 50 100 245 ล้าน2 นาที 50 200อุ้ยผมนำอยู่3 ล้านไอ้เหี้ยได้อยู่ นิ้วไวกว่าผมว่านิ้วอะไรวะ ได้ไหมอ่ะ IRNG เนี่ยแหละ IRNG ต่อยเนี่ยแหละผมบอกเลย ดูดิ เชี่ย <laughs> ผมใจนี่ก่อนว่ะ โอ้แต่ผมมันเป็นโมนานะมันเลยแบบ มันนี่อยู่แล้วว่ะโอ้โหเฮียเดี๋ยว โอ้โหแชทยังไงแชท เหมือนจะมาอยู่นะ เหมือนจะมาอยู่นะ ตั้งเป็นลาดดีกว่าวะผมกลัวเกาะมันไอ้นี่ เฮ้ยได้ป่าวะแชท <laughs> มีโอกาสไหมวะ เจ็ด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  ไอ้เจ็ด ดู ได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานะมานะ ผมว่ามานะ หรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมเบจิต้าไม่อัพตันครับมันตีนี่มันตีฮิตเดียว เอาแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวลองดูดิอาจจะอัพตันได้เลยปะ ลองอัพดิ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย ได้ป่าวะ ผมว่าแม่งไปเท่าเดิมว่ะ ผมดูจากทรงแล้วเหมือนมันจะไปเท่าเดิมยังไงก็ไม่รู้ ได้เหรอได้เหรอนำเหรอ ไม่เท่าเหรอ เฮ้ยนำจริงนำจริง เฮ้ยยังไง เอ้ยโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย top หนึ่งมีให้เห็น เอ้ยเอาดิ ทำคลิปสอนเฉยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมีโมนาดอันนี้มันมีโมนาดไง ก็มาดิ มึงอะกูหนีขึ้น top หนึ่งไปก่อน มันจะไวกว่านี้เหรอวะถ้าเราทำยังไงอะ